สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ New Episode ที่มีชื่อว่า Guild Wars ทู จากดินสู่ดาว episode นี้ผมจะเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด พร้อมกับเพื่อนๆที่กำลังดู episode นี้กันอยู่นะครับ เราจะเล่นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเจอ ไอ ดี นี้ใน เอ็น เอ ก็ทักทายกันได้นะครับไป let's go ผมว่าตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะเล่นตัวใหม่ ตามที่ได้สัญญากับเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ที่เพื่อนๆขอไว้ว่าเอ่ออยากให้ผมเล่น ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงแปดสิบด้วยมือให้ดูนะครับว่า มีหนทางเล่นยังไง มีไกด์ยังไงบ้าง นะฮะ ตอนนี้ผมก็ที่กด boost level มาเพราะว่าผมอยากได้ mastery ที่มัน สะดวกนะฮะในการเก็บเลเวลก็คือ อ่าเรามี guiding level สามเนาะอันนี้จะทำให้ guiding เราเวลาบินมันเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ พวกสัตว์ทั้งหลายนะฮะ มี raptor กระโดดได้ไกล มี springer กระโดดได้สูง แล้วก็ skimmer นะฮะ แค่นั้น ก็ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วที่จะเล่นตัวใหม่นะครับ จากหนึ่งถึงแปดสิบด้วยมือ โอเค ป่ะ เหมือนเดิมเลยนะฮะ เราคุยกับ พี่โทเซียนะฮะ แล้วก็ ผมคิดว่าผมจะ skip ไปเลย นะฮะ อ่า ตรงนี้ผมเล่นเป็น Mesmer เนาะ ตั้งชื่อว่า Professor Brightside นะฮะ Brightside แปลว่า มองโลกในแง่ดีนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือยังไม่มีคนมาเปิดอันนี้ไว้นะครับ เราต้อง defend the gate นะฮะ ป้องกัน ป้องกันเวฟนะครับ ที่เขาวิ่งมา
Steel
อ่า เรียบร้อยครับ Event Success เดี๋ยว
My the battle's in the crypt!
พอ Event Success เนี่ย เดี๋ยวประตูตรงนี้จะเปิดนะครับ
Open that gate, or I'll be holding your head.
แล้วเราก็จะได้ไปสู้กับพี่ดุ๊กเหมือนเดิม
Now! Rytlock needs reinforcements.
นะฮะ บูม เรียบร้อยครับผม Intro done เมื่อเราเสร็จ Intro นะฮะ สิ่งที่จะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ย level up ขึ้นไวมากนะครับ จาก หนึ่งถึงแปดสิบ เนี่ย แล้วคุณได้ ถ้า ถ้าคุณเป็นมือใหม่นะฮะ คุณทำตามนี้ คุณจะได้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเกมเกือบทั้งหมดนะฮะ มันก็คือตรงนี้ครับ Character Adventure Guide นะฮะ คุณกดเข้ามาปุ๊บ เขาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า Volume นะครับ ซึ่งเราต้องทำทีละขั้นเนาะ สมมุติว่าคุณทำ volume หนึ่งไม่เสร็จเนี่ย คุณจะข้ามไปทำ volume สองไม่ได้นะครับ คุณทำตามนี้แล้วเลเวลของคุณจะ up ขึ้นไวมากๆนะครับ และมือใหม่คุณจะได้ความรู้จาก Character Adventure Guide เนี่ย พื้นฐานเกือบใน Guild Wars เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เลเวลด้วย แล้วก็ได้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Guild Wars ทู ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา set up ตัวละครกันก่อน เรามี Raptor แล้วเนาะเอาเข้าไปเปิด map เปิดแบงค์ เปิดนู่นเปิดนี่สักนิดนึงฮะ เนี่ยฮะ เมื่อเรา boost level แปดสิบ ไป ไปทำสัตว์ ไปทำ grinding อะไรเรียบร้อยแล้วครับ การที่คุณจะเล่นตัวใหม่ขึ้นเนี่ย คุณจะมี Raptor ที่สามารถกระโดดได้ไกลขึ้น มี Springer ที่กระโดดได้สูงนะฮะ แล้วการ Open การเปิด map ของคุณเนี่ยจะง่ายขึ้นมากๆนะฮะ อ๋อ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่คุณจะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ไปที่ Guild Hall ก่อนนะครับ ไปเอา buff อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ผมเคย เคยพาไปเอาใน part แรกนะครับ ใน อี พี แรกนะครับ จาก Guild Wars ทู จากดินสู่ดาวนะครับ มันคือตัวนี้ คุณต้อง represent guild ก่อนนะครับ แล้วก็คุยปุ๊บ อ่า Guild เอ็กซ์ พี Gain นะครับ คุณสามารถรับได้ฟรีเลยปาบ แล้วคุณก็จะได้ buff อันนี้มานะฮะ ที่ชื่อว่า Guild Experience Boost มันจะทำให้ทุกการกระทำของคุณในเกม Guild Wars ทู ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ แล้วเราก็รีบ Guild Hall กลับไปเปิด map เหมือนเดิมนะครับ คุณก็มาดูนะครับว่าเขามีอะไรให้ทำบ้างนะฮะ Level Up อ่า Applying Condition Complete Event ทำหัวใจให้เสร็จ อ่า ล่า monster ยี่สิบห้า ตัว Discovery Point of Interest ห้า จุด Dot อะไรพวกเนี้ยครับ คุณก็ดูแล้วก็ทำได้เลย อ่า แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้เลยนะตอนนี้นะฮะ ก็คือ using healing skill ก็คืออันนี้กดไป อ่า เนี่ยฮะ คุณจะได้หนึ่งละ แล้วคุณก็รอ เอ่อ รอ cooldown มัน แล้วก็กดให้มันได้ครบสามนะครับ คุณก็จะเสร็จ quest อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ อันไหนที่ทำง่ายดี อ่า อันนี้คือ using emote นะครับ คุณ อ่า แสดงท่าทางของตัวละครนะครับ วิธีการก็คือคุณกด slash แล้วก็เป็น ty ก็ได้ ty คือ thank you นะครับ ตัวละครของคุณก็จะ thank you เนี่ยฮะ อ่ะ quest เสร็จแล้ว เห็นปะ using emote เสร็จแล้วคุณได้ คุณดู เอ็กซ์ พี ที่ผมได้มาครับ เกือบครึ่งหลอดนะฮะ อันนี้คือ Character Adventure Guide นะครับ เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกตัวละครของคุณจาก หนึ่งถึงแปดสิบ ได้ไวมากๆนะครับ วันเดียวคุณสามารถเลเวลแปดสิบ ได้เลยนะฮะ ถ้าคุณทำตาม Character Adventure Guide และมือใหม่ คุณทำตาม Character Adventure Guide เนี่ย คุณได้ความรู้พื้นฐานของ Guild Wars ทู ด้วยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่มีอายุเยอะแล้ว ผมจะได้พวก อ่า Experience Score มา ถ้าคุณไม่มีไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันรกคลัง แล้วผมอยากจะใช้ มันคือเวลาเรากดไอเทมพวกเนี้ย ตัวละครของเราจะอัพเป็นเลเวลนั้นๆเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้มันเขียนว่า Double Click to Advance อ่ะ Character to Level ยี่สิบ เนี่ย ตัวละครของผมก็จะเป็น เลเวล ยี่สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดอันนี้แล้วกัน เพราะมันรกคลัง ผมอยากจะเคลียร์คลังเนาะ แต่คุณจะบอกว่า เฮ้ย มันก็ มันก็เลเวลแปดสิบไวอะดิ อ๋อ ไม่ ไม่นะฮะ คือคุณทำ Character Adventure Guide เนี่ย ถึงแค่ Volume สาม เนี่ย คุณเลเวลแปดสิบ แล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำถึง Volume ห้า นะครับ เท่าที่ผมเล่นตัวละครใหม่มาทั้งหมดเนี่ย ผมทำถึงแค่ สาม นะฮะ คุณ แปดสิบ แล้ว เพราะว่ามันไวมากครับ คุณทำเสร็จหนึ่ง quest เนี่ย เขาให้ อี เอ็กซ์ พี มาเกือบครึ่งหลอดเลยนะ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าผมจะขี้โกงหรืออะไร คุณทำตามนี้คุณเลเวลไวเหมือนกันครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเป็น อ่า Experience Score Level สามสิบ เนาะ ตัวละครของผมก็จะอัพเป็น Level สามสิบ เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆไม่มีไอเทมชิ้นเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ ไปทำ Character Adventure Guide อย่างที่ผมบอก Level Up ไวเหมือนกันนะครับ อ่า กด Accept ไปเลย บูม อ่า ทีนี้ตัวละครของเราก็ Level สามสิบ ละเนาะ เราก็กลับมาทำ Character Adventure Guide กันต่อเนาะ อ่า อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันฮะ Use Waypoint คุณก็เปิดแมปขึ้นมาแล้วก็ Use Waypoint ได้เลยนะฮะ ได้ปึ๊บ อ่ะ สำเร็จไหม อ่า เรียบร้อยแล้วครับ Use Waypoint โอเค ทีนี้ Character Adventure Guide Volume หนึ่ง เนี่ย มันง่ายครับ ก็คือคุณเปิดแมปนั่นแหละ คุณก็ไปเปิดแมป ทำ ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วมันก็จะเสร็จเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ย คุณก็ทำ quest หัวใจไปนะครับ
Agony, torment.
อ่ะ เราเสร็จเนี่ยฮะ เราเสร็จทำ quest หัวใจปุ๊บ เราก็เสร็จละ complete Reno Heart นะฮะ ปุ๊บ ก็ไปต่อนะครับ เขาให้ อ่า apply condition ยี่สิบ
Anger rising.
ครั้ง use healing skill อ่า use healing skill ก็กดไป อ่า ก็ขึ้นเป็นสอง
On the mend.
ครั้งก็เดี๋ยวรอเวลากดใช้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ defeat enemy loot enemy ก็นั่นแหละฮะ คุณก็เปิดแมปไปนะฮะ วิ่งเก็บ point of interest มันก็มี มันน่าจะมีอยู่ วิ่งเก็บไอ้เนี่ยฮะ ที่มันเป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่า point in point of interest เนาะ คุณก็วิ่งเข้าไปให้ใกล้เขาแล้วก็จะเด้งเอง เนี่ยฮะ อันนี้คือการเก็บ point of interest มันก็คือการเปิด map นั่นแหละ Volume หนึ่งอะเนาะ ทำนู่นทำนี่นะครับ มีชุบเพื่อนด้วย คุณสามารถชุบ เอ็น พี ซี ได้เหมือนกันนะครับ
All right, all right. I'll finish the
เนี่ย อ่า apply condition เสร็จแล้วนะครับ ดู ดู ดูเกรดที่ผมได้มาครับ ครึ่งหลอด ทำเสร็จแค่ quest เดียวนะฮะ เลเวลจะอัพอีกแล้ว
I did it.
เนี่ยฮะ quest ขึ้นรัวๆเลยนะครับ เนี่ยผมแป๊บเดียว ผมเลเวลสามสิบเอ็ดแล้ว ขึ้นมาเวลหนึ่งแล้ว คุณก็แค่วิ่งเปิด map ธรรมดานะฮะ แต่ว่า quest Adventure Guide นี้เด้งขึ้นรัวๆเลยนะฮะ
Swiftly.
ตรงนี้ก็ dodge นะฮะ dodge attack แล้วเราก็จะได้ อ่า เนี่ยฮะ เสร็จแล้ว
Anger rising.
ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะแยะเลยนะครับ มัน มันกระโดดข้ามไม่ได้นะ ต้อง ต้อง dodge อย่างเดียว เนี่ยครับ ผมทำ quest หัวใจ แล้วก็เปิด map ไปแค่นิดเดียวเองครับ เนี่ยฮะ เปิด map ไปแค่นี้เอง ผมขึ้นมาสองเวลแล้วนะครับ เพราะว่าผมทำ Character Adventure Guide นะครับ อ่ะ อันนี้ เอ็น พี ซี ล้มเราชุบเราก็ได้ quest เหมือนกันนะครับ ที่ให้ชุบเพื่อน เนี่ยฮะ ผมก็เปิด map อยู่ดีๆนะฮะ แล้วก็เสร็จ เสร็จ volume หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ไวมากครับ อ่า ยังเหลืออีกตั้งสอง quest เนี่ย แต่คุณสามารถไปทำให้มันเสร็จอีกสอง quest ได้เนาะ แต่ว่าการที่คุณจะเสร็จ อ่า volume หนึ่งได้เนี่ย เขาตัวเกมเนี่ย เขาบอกว่า เออ ให้ทำแค่ สิบสี่ quest พอนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า เออ ผมจะทำให้หมด เนื่องจากคุณทำเนี่ย คุณได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับ ผมขึ้นมาสี่ สี่เวลแล้ว ไวมาก
Swiftly.
ไม่ถึง สิบ นาทีเลยนะครับ ก็ขึ้นมา สี่ เวลแล้วนะครับ เมื่อกี้พอขึ้น volume สองมาแล้วทำนู่นทำนี่ก็เสร็จไปอีก สี่ quest แล้วครับ ไวมากเลยนะฮะ มี using bank swap weapon ก็คุณก็ swap weapon ไปครับ สามรอบคุณก็เสร็จแล้ว เนี่ย
Achieving the life for me.
ขึ้นมา อีกเลเวลแล้วครับ ไวมากครับ ถ้าทำตาม Character Adventure Guide เนี่ย อ่า applying dye อันนี้ก็คือให้คุณ อ่า เนี่ยฮะ
Swiftly.
มา มาที่เมนู Equipment เนาะ แล้วก็ Dye นะฮะ แล้วคุณก็เลือกสี สีอะไรก็ได้นะครับ แปะเข้าไป มันก็คือการเปลี่ยนสีเสื้อผ้าของตัวละครคุณนั่นเองครับ เอาสีม่วงไว้หน่อย เพราะว่ามาเป็นเมสเมอร์ อ่ะ เนี่ยฮะ
Achieving the life for me.
เสร็จเสร็จแล้ว อ่ะ แต่ว่าผมโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับ Volume ทู เนี่ย เขาจะให้ไป เนี่ยครับ ถ้าคุณเอาเมาส์ไป ไป ไปชี้เนี่ย เขาก็จะขึ้นบอกว่า เออ ให้เราไปดูวิวที่ map ตามที่เขาเขียนเนาะ
On the mend.
ซึ่งถ้าคุณดู วิว map อื่นที่ตัวเกมเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ในนี้ quest มันก็จะไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นวิ่งไป map ใหม่นะครับ map ที่เขาเขียนเนี่ยเพื่อไปทำ Volume สอง ให้มันเสร็จ เพราะว่าถ้าคุณเปลี่ยน map ตาม Character Adventure Guide เนี่ย คุณทำ quest หัวใจ คุณดูวิว คุณเปิด waypoint อะไรพวกเนี้ย คุณจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่มันสเกลมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับใครที่งงนะครับว่าไอ้ Volume หนึ่ง เนี่ย Scout the Area เนี่ยคืออะไรนะครับ ให้คุณเปิด map ขึ้นมาเนาะปึ๊บ เนี่ยฮะ แล้วคุณจะเห็นไอคอนนี้ใน map ที่ชื่อว่า Scout ให้คุณไปคุยกับเขานะครับ ให้ครบ สาม คน quest นั้นก็จะเสร็จให้คุณโดยอัตโนมัติเลย
Welcome to the real Ashford.
นะฮะ แถวนี้มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ
Our legions have
อ่า คนสุดท้ายแล้วปึ๊บ
I The soldiers.
เนี่ยฮะ เรียบร้อย ถึงคุณจะทำ Volume หนึ่ง เสร็จแล้ว แต่ quest เหลือคุณสามารถทำต่อได้นะครับ เพื่อที่จะได้เลเวลเพิ่มเติม อ่า ผมยังเหลือดูวิวอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับ Volume หนึ่ง เนี่ยฮะ เมื่อเราไปปลด Raptor กับ Springer มาแล้ว การ Open World ของคุณ การเปิด map ของคุณจะง่ายขึ้นมาก ๆ เลยฮะ
I did it.
อ่ะ ผมใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีฮะ เพื่อที่จะทำ Volume หนึ่ง ให้ครบนะฮะ ตอนนี้ผมย้ายมาเปิด map อ่า Homeland ของ Ashura นะครับ Mexica Province นะฮะ เพราะว่า map นี้มันจะมี World Boss ที่ชื่อว่า Fire Elemental นะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเออจะมาวิ่ง World Boss เขาน่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ผมผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมาวิ่งเปิด warp World Boss ไว้ก่อนนะครับ เพื่อมาทำตอนไหนก็จะได้ warp มาแบบรวดเร็วเลย ตรงนี้มันก็คือตรงที่มี World Boss นะฮะ มี Event World Boss ที่ชื่อว่าไฟ Elemental เกิด ผมก็แวะมาเปิด map ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไกด์ Volume สองหรือ สามเนี่ยแหละฮะ เขาจะให้เรามาสู้กับ World Boss ตัวหนึ่งนะครับ ถึงจะผ่าน
Time to hunt some prey. Might makes right.